ข้าขอร้องเพลงถวายเพลงพระโลหิตผู้ไถ่ในจิตข้ามีความสุขสงบใจ ข้าไม่มีความสงสัยร่วมร้องเพลงบทเพลงใหม่ข้ารอดแล้วโดยโลหิตพระเยซู พระเยซูไถ่ข้าแล้ว ด้วยโลหิตของพระองค์ทรงไถ่ข้าฮาเลลูยาเขาเป็นหมู่ยืนอยู่รอบพระที่นั่งร้องเพลงว่าข้ารอดแล้วโดยโลหิตพระเยซู ข้ารู้ว่ามีชีวิตทุกทุกวันกับพระคริสต์ข้าเดินตามรอยพระบาทพระเยซู ข้าเดินตามแสงสว่างมีกำลังเหนือความบาปข้ารอดแล้วโดยโลหิตพระเยซู พระเยซูไถ่ข้าแล้วด้วยโลหิตของพระองค์ทรงไถ่ข้าฮาเลลูยาเขาเป็นหมู่ยืนอยู่รอบพระที่นั่งร้องเพลงว่าข้ารอดแล้วโดยโลหิตพระเยซู พายุกลาราตรียามศึกสงครามข้าต่อสู้พระเยซูทรงช่วยให้ข้ามีชัย เหนือศัตรูหมู่มารร้ายในพระเจ้าข้าอาศัยข้ารอดแล้วโดยโลหิตพระเยซู พระเยซูไถ่ข้าแล้วด้วยโลหิตของพระองค์ทรงไถ่ข้าฮาเลลูยาเขาเป็นหมู่ยืนอยู่รอบพระที่นั่งร้องเพลงว่าข้ารอดแล้วโดยโลหิตพระเยซู